ขนมที่ในเนี้ยไม่มีเนยยี่ห้ออื่นเลย Échiré เท่านั้น ช็อกโกแลตก็วาโลน่าอย่างเดียว มีลูกค้าญี่ปุ่นเดินมา แล้วก็เดินมาถามเลยยังไม่เปิดอีกเหรอ ฉันรออยู่เมื่อไรจะเปิด มันเลยเป็นตัว kick off ที่ทำให้ตัดสินใจว่าเช้าวันรุ่งขึ้นฉันต้องเปิดเลย สวัสดีค่ะ จ้อพัชรินนะคะ ร้านนี้ชื่อร้าน Bijoux de Beurre Échiré ซึ่งคำว่า Bijoux de Beurre เนี่ยแปลว่าอัญมณีแห่งเนย Jewelry of Butter ครัวซองมีกันทุกที่ ครัวซองเนี่ยความอร่อยมันต่างกัน 1 คือรูปทรง 2 ความนุ่มและความชุ่มของเนย 3 คือปริมาณของเนย 4 ก็คือกลิ่นของเนย ซึ่งเนยที่มาจากแหล่ง นมที่มาจากแต่ละพื้นที่ รสชาติความมันความเข้มข้นความหอมจะไม่เท่ากัน นมที่มาจาก Échiré มาผลิตเนยของ Échiré จะต้องเป็นวัวที่เกิดและเลี้ยงและโตมาในเมือง Échiré เท่านั้น Échiré เนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพและเป็นสินค้าที่พรีเมียม high-end มาจากฝรั่งเศส ซึ่งมาจากแหล่งการผลิตที่มาจากเมือง Échiré production การผลิตของเขาที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่ได้มีเยอะมาก ไม่ได้เป็น industrial butter ซึ่งเนยกว่าจะผ่านกระบวนการผลิตได้เนี่ยเขาต้องเอาเนยเนี่ยไป turn อยู่ในถังไม้โอ๊กเพื่อเป็นการรีดน้ำเพื่อเป็นการทำให้เนยมันมีความนุ่ม มันมีความละมุนและมีความลื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนย Échiré เวลาเราทานเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าจะละลายเร็วกว่าเนยยี่ห้ออื่น มีความหอมมากกว่าเนยยี่ห้ออื่น รวมทั้งรสชาติ เพราะกรรมวิธีการทำเนี่ยเป็นกระบวนการวิธีการทำดั้งเดิม เราก็เลยเรียกเขาเป็นอัญมณีแห่งเนยจริงๆ เพราะของเขาคือ high-end จริงๆ เป็นเนยคุณภาพมาจากประเทศฝรั่งเศส ถ้าทานขนมจากในร้านนี้นะคะ จะบอกได้เลย percentage ที่เราใส่เนยนะคะ เราไม่มียั้งมือเลยค่ะ เชฟจะใส่แบบไม่ยั้งค่ะ จะบอกได้เลยว่าตัดครัวซองมาข้างในเนี่ย เนื้อเราจะไม่แห้ง จะมีความชุ่มเพราะข้างใน percentage ของเนยเราจะเยอะมาก อย่างตัวครัวซองเนี่ยจะมีทรงหลายทรง ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสก็จะทานครัวซองยาวๆ แล้วก็ตรงปลายงอๆนิดนึง ครัวซองฝรั่งเศส ไปที่ไหนยังไงก็อร่อย อย่างคนไทยชาวเอเชียก็จะทานครัวซองที่วางแล้วแบนๆแล้วอบแล้วพองๆฟูๆ แต่เผอิญเจ้าเป็นคนชอบของร้านเซดริกโกเล่ เซดริกโกเล่เขาจะเป็นครัวซองเอียง เราก็ตั้งใจทำให้มันเอียงมากค่ะ ทำยากกว่าการทำครัวซองปกติ คือเราม้วนเสร็จเราก็วางได้เลย แต่ของเราต้องมีมุมแล้วมีองศาการวางเอียงครัวซองเพื่อที่จะอบให้ได้ เวลายากของเขาคือถ้าเราวางแล้วมันไม่ได้จุดที่เราสั่งให้เขาวางเนี่ย เวลาเขาขึ้นไปตู้ proof ที่มันฟูเนี่ย มันจะทำให้ไส้ข้างในมันล้มแล้วไส้ข้างในมันจะตัดมาแล้วจะไม่สวยด้วย ด้วยความที่เราทำร้านขนมเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดถึง cost นะคะแต่เจ้าอยากจะให้ส่งต่อคุณภาพอยากจะสร้างคุณภาพให้ผู้บริโภคได้รู้ว่านี่คือความแตกต่างในเนี้ยไม่มีเนยยี่ห้ออื่นเลย Échiré เท่านั้นช็อกโกแลตก็วาโลน่าอย่างเดียวจะบอกได้เลยนะคะว่าเกลือบ้านเราเนี่ยไม่มีในครัวเจ้านะมีคำถามที่ถามเชฟเหมือนกันเชฟทำไมเชฟไม่ใช้เกลือบ้านเราบอกเกลือบ้านเรามันความเค็มมันไม่เสถียรเกลือ sea salt เมืองนอกเสถียร3 กรัมคือ3 กรัม10 กรัมคือ10 กรัมจะเสถียรเท่ากันทุกรอบ กว่าจะเปิดร้านได้ในหนึ่งร้านที่เราใช้แบรนด์ Échiré ของเขามาเนี่ยเขาส่งเชฟฝรั่งเศสมาไม่ใช่ว่าเชฟถือ recipe มาแล้วทำที่เมืองไทยแล้วจะขึ้นแล้วเสร็จเลยไม่ใช่แป้งใช่เนยใช่แต่คุณอย่าลืมน้ำไม่ใช่น้ำบ้านเรากับน้ำบ้านเขาไม่เท่ากันน้ำตาลบ้านเรากับน้ำตาลบ้านเขาดัชนีความหวานดัชนีน้ำในน้ำตาลก็ไม่เท่ากันทุกอย่างมันไม่เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นสูตรที่เขาเอามาสอนเราสูตรที่เราเอามา implement ที่นี่เราต้องมีการปรับสูตรให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมบ้านเรากับวัตถุดิบ local ที่บ้านเรามี ตอนนี้ร้านเรานะคะ Bijoux de Beurre Échiré นะคะมี2สาขา สาขาแรกอยู่ที่ Earth Ekamai นะคะอยู่ต้นซอยเอกมัย 50 เมตรจากสถานีรถไฟฟ้าค่ะ สาขาที่ 2 อยู่ที่ EMSPHERE นะคะอยู่ชั้น G นะคะ Ground Floor อยู่ด้านหน้ากูเม่มาร์เก็ตนะคะ ไว้มาทานกันนะคะ